Hello, Thailand.
TopMent Thailand สวัสดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ปีหน้าเจอกัน สงกรานต์ยังไม่ทันเลิก ต่างชาตินัดเจอกันใหม่ปีหน้าแล้ว คลิปนี้อาเจนขอส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยการเก็บตกสิ่งที่นักท่องเที่ยวและเหล่ายูทูบเบอร์จากต่างชาติ พากันพูดถึงเทศกาลสงกรานต์ของไทยกันนะคะ มาเริ่มกันที่คุณเซนจากช่อง YouTube Zane Travel นะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว วันสงกรานต์ ผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ และเห็นได้ชัดเลยว่านี่เป็นหนึ่งในงานเทศกาลสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เพราะเทศกาลของพวกเขาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกแล้ว เทศกาลนี้มันน่าทึ่งจริงๆ วิดีโอนี้จะต้องเป็นวิดีโอที่สนุกที่สุดเท่าที่ผมเคยถ่ายมา และมันจะเป็นหนึ่งในวันหยุดที่เจ๋งที่สุดในชีวิตของผมอีกด้วย โดยสถานที่ที่คุณเซนไปร่วมเล่นสงกรานต์นั้นน่าจะเป็นที่สีลมกับซอยนานานะคะ มาต่อกันที่คุณจูเลียจากช่อง YouTube Travel with Julius นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ความบ้าคลั่ง ยินดีต้อนรับสู่สงกรานต์ ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทย ผมได้ออกไปร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เทศกาลสงกรานต์เมืองไทย นี่คือปีใหม่ไทย นี่คือสงกรานต์ และมันก็เป็นช่วงเวลาที่ผมชอบมากที่สุดของปี เพราะผมได้เห็นทุกคนออกมาเล่นน้ำด้วยกันอย่างมีความสุข โดยคุณจูเลียได้ไปร่วมเล่นสงกรานต์อยู่ที่สีลมกับแถวแถวสยามนะคะ มาต่อกันที่คู่รักอย่างคุณไมค์และคุณแอชลีย์จากช่อง YouTube Mike and Ashley นะคะ เรากลับมาประเทศไทยได้ทันเวลาเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ครั้งที่สองของพวกเราที่เชียงใหม่ สุขสันต์วันสงกรานต์นะทุกคน เราดีใจมากที่ได้กลับมาเมืองไทยและได้มีช่วงเวลาที่น่าทึ่งแบบนี้ พวกเราตื่นเต้นจริงๆ เมื่อปีที่แล้วพวกเราสนุกมาก และนี่ก็เป็นวันหยุดที่พวกเราชื่นชอบที่สุด พวกเราเคยร่วมงานเทศกาลเฉลิมฉลองมาก็หลายงาน แต่เทศกาลนี้มันสุดยอดยิ่งกว่าคริสต์มาสที่เราได้รับของขวัญเสียอีก มันเป็นหนึ่งในเทศกาลที่ดีที่สุดของโลก พวกเขาทำให้ทุกอย่างดูดีดูสนุกด้วยแบบของตัวเอง มันสนุกที่สุดสำหรับเราที่เป็นชาวต่างชาติมากๆ มาต่อกันที่คุณทาร์และคุณลิบบี้คู่รักชาว ยู เค จากช่อง YouTube Sun Kissed Bucket List นะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่กรุงเทพ ประเทศไทย การเล่นน้ำในเทศกาลสงกรานต์เป็นอะไรที่บ้าบอและบ้าคลั่งมากๆสำหรับเรา เราประทับใจกับสีสันและพลังงานในทุกๆที่ของเทศกาลนี้ การเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์เต็มไปด้วยความรื่นเริงจากทุกคน และเราก็ตกหลุมรักในทุกๆนาทีของเทศกาลนี้เข้าให้แล้ว การร่วมงานสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกอย่างเป็นไปตามความคาดหวังของเรา และมันก็ทำให้เราได้มีวันที่ดีที่สุดในกรุงเทพประเทศไทย มาต่อกันที่คุณเบลนจากช่อง YouTube Brent Timm นะคะ สงกรานต์ได้เปลี่ยนชีวิตของผมไปในตอนที่ผมมาเที่ยวที่เมืองไทยครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก และหลังจาก แปด ปีที่ยาวนาน ในที่สุดผมก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง ผมได้ออกไปเล่นน้ำที่ถนนข้าวสาร และได้พบปะกับผู้คนที่ยอดเยี่ยมจากทั่วทุกมุมโลกที่มาเล่นน้ำอยู่ด้วยกันที่นี่ มาต่อกันที่คู่รักอย่างคุณบ๊อบและคุณอีฟจากช่อง YouTube B Eve Travel นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคน เรามุ่งหน้าไปที่ถนนสีลมในกรุงเทพ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองสงกรานต์ครั้งแรกของเราในประเทศไทย เราได้มีช่วงเวลาที่น่าทึ่ง และได้สนุกไปกับกิจกรรมการเล่นน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก นี่คือหนึ่งในกิจกรรมที่ดีที่สุดที่ทุกคนควรจะต้องทำเมื่อมาเที่ยวที่ประเทศไทยในช่วงเวลานี้ของปี และเราก็แทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้กลับมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์อีกครั้งในปีหน้า มาต่อกันที่คุณอายุตี้จากช่อง YouTube AYUTTY TRAVEL VLOG นะคะ ออกไปร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์ในกรุงเทพสองวัน มันคือเทศกาลการเล่นน้ำที่ใหญ่ที่สุดของโลก สนุกสุดเหวี่ยงมาก การได้ไปเที่ยวตามที่ต่างๆในวันสงกรานต์มันสนุกจริงๆ มาต่อกันที่คุณวิกเตอร์จากช่อง YouTube Victor Salmon นะคะ ความวุ่นวายอันน่าตื่นเต้นของเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ถนนข้าวสารกรุงเทพ ถนนกลายเป็นสมรภูมิรบทางน้ำขนาดใหญ่ ฝูงชนสาดน้ำใส่กันอย่างสนุกสนาน ยิงใส่กันไม่ยั้งด้วยปืนฉีดน้ำ ดื่มด่ำไปกับพลังแห่งสงกรานต์ เทศกาลปีใหม่อันแสนสุขของประเทศไทย มาต่อกันที่หนุ่มน้อยจากช่อง YouTube Wanderlust with Mitro นะคะ ผมชวนแม่ออกไปสัมผัสกับประสบการณ์สงกรานต์ครั้งแรกในกรุงเทพ พวกเรามุ่งหน้าไปที่ถนนสีลม เพื่อดื่มด่ำไปกับบรรยากาศของเทศกาลการเล่นน้ำที่มีชีวิตชีวาในช่วงปีใหม่ไทย เราได้ชมบรรยากาศที่สนุกสนานและประเพณีดั้งเดิมอันแสนวิเศษ นี่คือเทศกาลสงกรานต์ มาต่อกันที่ช่อง YouTube Lotothemax นะคะ สงกรานต์ สองพันยี่สิบสี่ มาถึงแล้ว วันนี้ผมได้ไปร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยที่ถนนข้าวสาร มันเป็นเทศกาลที่บ้าบอที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา มาต่อกันที่หนุ่มหล่อจากช่อง YouTube Van Boy นะคะ สงกรานต์มันสุดยอดมาก สงกรานต์เป็นช่วงเวลาที่ผมสนุกที่สุดในชีวิต สงกรานต์คือพรวิเศษที่ทำให้ผมได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดร่วมกับผู้คนที่น่าทึ่งเหล่านี้ มันทำให้ผมอยากจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอัศจรรย์มาก และผมก็ดีใจมากที่ได้มาสัมผัสกับความทรงจำดีๆแบบนี้ มาต่อกันที่หนุ่มหล่อจากช่อง YouTube Tanner James นะคะ นี่คืองานปาร์ตี้ปีใหม่ที่บ้าบอที่สุดในโลก และมันกำลังเกิดขึ้นที่ประเทศไทย มันสนุกมากจริงๆ มาลองฟังความคิดเห็นจากผู้ชมกันบ้างนะคะ มันช่างเป็นจิตวิญญาณแห่งความสุขและการเฉลิมฉลองแห่งชีวิตที่เป็นอิสระจริงๆ ดูทุกคนสนุกสนานเหลือเกิน และการที่ได้ดูพวกคุณสนุกร่วมกันแบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีความหวังสำหรับมนุษยชาติขึ้นมาบ้าง เราไปประเทศไทยกันเถอะ พวกเขาเป็นคนประเภทไหนกันเนี่ย พวกเขาสุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยดูสนุกสนาน ดูชิลๆกับการใช้ชีวิตมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เทศกาลนี้ทำให้ทุกคนได้กลับคืนสู่ความไร้เดียงสาในวัยเด็กอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในโลกตะวันตกเต็มไปด้วยผู้คนที่เคร่งเครียด แต่คนไทยกลับรู้วิธีสร้างรอยยิ้มบนใบหน้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมรักความสนุกสนานวุ่นวายแบบนี้จริงๆ และผมก็จดงานเทศกาลสงกรานต์เอาไว้ในลิสต์ของผมเรียบร้อยแล้ว สักวันผมจะต้องไปร่วมงานด้วยตัวเองให้ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นั่งดูคลิปงานสงกรานต์มาทั้งวันเลย ดูแล้วได้แรงบันดาลใจดีมาก ดูแล้วมีแต่ความสุข ได้เห็นทุกคนสนุกสนาน ฉันก็พลอยมีความสุขตามไปด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เทศกาลระดับชาติแบบนี้ทำให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นอย่างสนุกสนาน น้ำทำให้ทุกคนสดชื่น และมันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกคนที่จะได้หลีกหนีจากหน้าจอและโซเชียลมีเดีย เพื่อออกไปใช้ชีวิตกับเขาบ้าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดมาก มันวิเศษมากที่เห็นทุกคนผ่อนคลายและสนุกสนานไปด้วยกันแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในเวียดนามและอีกหลาย ๆ ประเทศก็มีเทศกาลสงกรานต์เช่นเดียวกับประเทศไทย แต่ชาวเวียดนามนิยมเดินทางมาร่วมงานสงกรานต์ในประเทศไทยมากกว่า เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยนั้นยิ่งใหญ่และสนุกที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราเพิ่งจะกลับจากประเทศไทยมาเมื่อเดือนที่แล้ว มันน่าเสียดายมากที่เราไม่ได้อยู่ร่วมเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแบบนี้ แต่การได้ไปเที่ยวเมืองไทย มันก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยากไปเที่ยวที่เมืองไทยในช่วงสงกรานต์แบบนี้บ้างจังเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่เมืองไทยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นผมสนุกสุดเหวี่ยงมาก ผมคิดถึงสงกรานต์ ผมจะต้องกลับไปเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยอีกครั้งให้ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคน ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาช่วยสร้างสีสันในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถึงเวลากลับบ้าน อย่าพากันร้องไห้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นสงกรานต์ที่มีแต่ความสนุก ผู้คนมีแต่รอยยิ้ม ขอบคุณที่มาเที่ยวประเทศไทยครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ ขอให้มีความสุขนะทุกคน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ